Rise above there.
ครับแสงแรกในเขื่อนเชี่ยวหลานครับ ดวงอาทิตย์กำลังขึ้น
ตอนนี้หมู่บ้านก็จมน้ำอยู่
แสงแรกมาชมกัน
ยังมีอยู่ครับซากบ้านซากอะไร
ทำไมอ่ะ
อันนี้ที่เราอยู่ น้ำมันลดไงลูก ตรงนี้ความลึกน้ำประมาณ
60 เมตร
ครับถึงพื้นดิน
จังว่า4 เมตรแล้ว60 เมตร
ตรงแพที่เราอยู่ตรงนั้นก็ประมาณ30 เมตร
จริงๆอ่ะมันมีประตูกั้นน้ำ
ครับ ทางนี้ เนี่ย ทางไปเขาศกพังงา
เมตร
ฝั่งโน้นทางไป
Under here
ต้นน้ำ
60 meter
จังหวัดระนอง
House here.
น้ำจืดนะครับเวลาเล่นนานๆมันเหนื่อยแล้วก็มันจะเป็นตะคริวง่าย
ท่าเรือที่เราจะกลับ
เวลาเล่น
อยู่ตรงนี้ทางไปนี้ทางฝั่งนี้
ไม่เหมือนน้ำทะเล น้ำทะเลเราลอยตัวได้น้ำจืดมันดูดลงเลย ครับถ้าเราไม่ว่ายน้ำมันดูดลงเลย
เห็นไหมพี่พศเขาบอกว่าน้ำจืด ถ้าลอยตัวก็ไม่รอด
ครับ